น่ากลัวดูตาดิ ลองนิดนึงไหมล่ะทุกคน วันนี้เขาเป็นกีกี้นะเม้งคะ เม้ง สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ channel Topby Toast จ้า วันนี้เราจะมาทำการทดสอบเหล่าสัตว์เลี้ยงในบ้านของทอมนะทุกคนว่าเขาจำเราได้จากอะไร จากหน้าตาเหรอ รูปร่างกลิ่นหรือว่าเสียงเลยทุกคน แต่ถ้าวันหนึ่งเราเปลี่ยนแปลงไปเลยทุกคน เขาจะจำเราได้หรือเปล่า โดยวันนี้เขาจะแปลงเป็นกีกี้สุดสวยเลยทุกคน ไม่ปล่อยมือกิกกี้อย่างนี้ล่ะคะ โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปทดสอบดีกว่าว่าถ้าเราแปลงร่างเป็นผู้หญิงแล้วเสียงเราก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้ว จะมีสัตว์เลี้ยงตัวไหนจำเราได้บ้างงั้นเดี๋ยวเราไปแปลงโฉมกันดีกว่าทุกคนไป เธอ วันนี้ไปเที่ยวไหม
ไม่
ฉันไม่ได้ถามเธอฉันซ้อม น่ะสวยแล้วก็บอก
อืมหวานขึ้นหวานขึ้น
ต้องทำไง
เจอเจอ เจอปกติอะมันปล่อยปากไม่ได้รู้สึกรู้ปล่อยปาก
ปล่อยปาก ไม่ได้ โอเคทุกคนก่อนที่เราจะไปทดสอบกับสัตว์เลี้ยงในบ้านของเราเรามาดูดีกว่าว่าเราปลอมตัวได้เนียนแค่ไหนเดี๋ยวเราไปหาเพื่อนคุยเล่นในแอป Litmatch กันดีกว่าแอปพลิเคชัน Litmatch เนี่ยมันเป็นแอปพลิเคชันสุ่มคุยแบบไร้ตัวตนนะทุกคนคือเราอ่ะยังไม่เห็นหน้าเขานะเราจะเห็นเขาเป็นอวตารก่อนนะทุกคนซึ่งมันจะเป็นการทั้งสุ่มแชทสุ่มโทรคุยได้ทั้งหมดแชทอ่ะ3นาทีนะทุกคนส่วนโทรนี่ได้7นาทีทุกคนมีปัญหาในการกินผมตัวเองไหมถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยมันรำคาญเหมือนกันเนาะแล้วถ้าสมมติว่าเราถูกใจกันนะทุกคนเราก็สามารถกดหัวใจให้กันได้หลังจากนั้นนะเราก็สามารถ add friend คุยกันได้ดูโปรไฟล์ดูรูปกันได้เลยแต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ add friend กันแชทนั้นก็จะ อุ้ยทุกคนมันจะหายไปเลยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาสุ่มโทรกันดีกว่าทุกคน <coughs> เสียงมันมีไม่ได้เลยเนาะเสียงมันใหญ่ไปเนาะมันจะต้องเสียงแบบเสียงผู้หญิงตัวเล็กๆแต่ว่าร่างไม่ให้ได้ใหญ่มากเลยมาสุ่มเลยดีกว่าคนแรกเราจะสุ่มโทรไป
ครับ
ได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยินชื่ออะไรล่ะครับ
ชื่อกี้ค่ะชื่ออะไรอะคะ
ชื่อจินครับผม
จีนอายุเท่าไหร่คะ
24ครับแล้วคุณกี้ล่ะ
กี้แก่แล้วอะกี้28เลยอะ
28
อืมใช่
กี้อายุ28มีแฟนได้ยังครับเนี่ยมีแฟนได้ยังครับเนี่ยมีแฟนได้ยังครับเนี่ย
กี้มีแฟนแล้วค่ะแฟนแล้วค่ะ
อุ้ย
อุ้ยงั้นเดี๋ยวเราคุยกันเล่นๆกันก็ได้เราเป็นเพื่อนกันก็ได้งั้นเธอกดหัวใจให้เราหน่อยแล้วเดี๋ยวเราคุยด้วยกันต่อเนาะได้ไหมจิน
ก็กดไปแล้วครับ
เขากดมาแล้วหรอกกดเร็วจังเลยอะชอบเราใช่ไหม
กดไปแล้วครับ ดูท่าจะชอบไม่ได้แล้วนะครับดูท่าจะชอบไม่ได้แล้วนะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวคุยกันนะคะ
เนี่ยแล้วจะไปบอกเขาทำไมว่าเรามีแฟนแล้วอะ
ลืมอ่ะมันมีความจริงกับความอะไรอย่างเงี้ยมันงงอ่ะเออทำไมเราต้องไปบอกเขาว่ามีแฟนแล้วอ่ะกีกี้เป็นคนซื่อมากเลย ทุกคนเมื่อกี้เขาจะเชื่อไหมเนี่ยว่ากีกี้เป็นผู้หญิงอะทุกคนเมื่อกี้อะดันไปบอกว่ามีแฟนแล้วอะไม่งั้นจะจีบต่อแล้วแต่ว่าโหก็เขาพูดจาเรียบร้อยอะทุกคนเราก็เลยโกหกเขาไม่ลงเซ็งอะทุกคน ซุ่มต่อกันนี่ก่อนทุกคน
อะไรหรอครับผม
ฮัลโหลชื่ออะไรคะ
บอสครับ
ตื่นยังอะแอมบอสเราชื่อกี้นะ เราอยู่คนเดียวเราเบื่อมากเลยแอมบอสร้องเพลงเป็นไหมอะร้องเพลงให้เราฟังหน่อยดิ
เราเป็นอยู่แต่เราไม่ท้อแต่เราไม่ท้อ
เอาแต่เราอยากฟังนะเราจะให้จังหวะนะโอเคไหม หนึ่งสองสาม
เสียแล้ว ซ้าย จะจากไปแต่ไม่เห็นจะอยู่นะครับแต่เราไม่อยากเขา ลองได้แค่นี้
อันนี้ชื่อเพลงอะไรอ่ะ
ริมหาดทราย
เล็บผัดทราย
ริมหาดทราย
อ๋อพี่รู้แล้วริมหาดทรายโอ้โหร้องเพอแล้วเนี่ยขออีกหนึ่งซิงเกิลได้ไหม
คิดก่อนนะ
อะไรนะ
กดไลค์สิ
กดไลค์กดไลค์
กดไลค์สิ
กดไลค์แล้วจะได้คุยกันยาวๆงั้นขออีกหนึ่งซิงเกิล
บาย
โอเคจัดไป
คอนยังไม่ครบแต่รักรักจุ๊บจุ๊บนี้ให้เธอ เอาไอ้นี่เป็นเพราะว่ากับบังเกิดอีกหลายคนเกือบปวดสอนและถึงชีวิตแบบบันเทิงจำกันอยู่เลย
เหนื่อยแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อในแชทนะโอเคไหม
โอเค
โอเค bye bye เสียงเพลงฉันไพเราะเหลือเกินทุกคน เจอแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยทำไมเสียงเหมือนเราเลย
ฮัลโหลปะฮัลโหลปะ
เฮ้ยเขาตัดสายเราจริงอ่ะทุกคน สวัสดีค่ะขอเสียงชาวร็อกหน่อยเร็ว
เย้
เป็นไงล่ะเจ๋งปะล่ะ
ชื่ออะไรครับ
เราชื่อกี้ค่ะเธอชื่ออะไรคะ
ชื่อฟากิสครับ
โอ้ชื่อเท่มากเลยค่ะฟากิสต้องชวนเราคุยนะเราเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งอ่ะเราเป็นคนแบบเรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้อยู่ในตู้เลยอ่ะเหมือนผ้าพับไว้อยู่ในตู้เลยอ่ะ สวัสดีค่ะขอเสียงชาวร็อกหน่อยเร็วฟากิส
ทำไมเสียงเป็นอย่างนี้ครับ
เราฉีดวัคซีนมามั้งเจ็บคอ
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ฟากิสร้องเพลงเป็นเปล่า
เป็นครับ
ฟากิสร้องเพลงให้เราฟังหน่อยฟากิสอย่างเงียบ
ลืมเนื้อเพลงครับ
เอางั้นเราร้องด้วยกันไหม
อ๋อได้ครับ
โอเคเราจะเปิดก่อนเลยนะถ้าเธอรู้แล้วเธอจะรักหรือเปล่า
บอชาก็เลิกบ่ได้
ถ้าคนมันรักหมดใจ ไปแล้ว เธอว่าเราเสียงเพราะไหม
อ๋อเสียงเพราะมาก
ต้องตบมือ เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆโอเคเดี๋ยวเรากดหัวใจให้เธอนะแล้วเดี๋ยวเราคุยกันต่อโอเคไหมเมื่อกี้เธอน่ารักมากเลยสวัสดีค่ะ โอ้เป็นซิงเกิลที่เป็นการ collab กันแบบเลิศ เจ๋ง
เย้
โอเคทุกคนเห็นไหมอยู่บ้านเหงาๆก็สามารถหาเพื่อนคุยเล่นได้นะทุกคนด้วยแอป ติดปากติดฟันเยอะไปหมดด้วยแอป Litmatch นะทุกคนเดี๋ยวท็อปทิ้งไว้ใต้ลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าแปลงเป็นผู้หญิงแบบนี้แล้วเด็กๆจะจำได้ไหมแต่ก่อนอื่นเลย มันเข้าปากตลอดเลย ไปทุกคนไปทดสอบกันดีกว่าข้างหน้าบ้านเนี่ยมีเพียงเพียงเพ่ยเพ่ยแล้วก็ปากหม้อพอดีเลยจำได้ไหมเนี่ย ปากหม้อ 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 อะไรวะลูกจำไม่ได้อะไรวะ เกิดการยืนประชุมกันว่านี่พ่อเราหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมพ่อเราผมยาวขึ้น ไปหาปากหม้อกันดีกว่า ปากหม้อ โอ้ไก่ยังวิ่งหนีเลยทุกคน โอ้ยสะพรึงในความสวยของกิกกี้ พึงในความสวยของกิกกี้
คือหนีเข้าบ้านไปแล้วอะ
เข้าบ้านไปแล้วเหลือมาจุ๊บมาจุ๊บ มาจุ๊บจ๋า ไก่ยังกลัวเลยอะ
เนี่ยหนีเข้าบ้านไปแล้วครับ
โอ้สวยขนาดนี้เป็ดห่านกลัว อยู่ไหนกันคะเนี่ย ทำไมกลัวเขาขนาดนี้เนี่ยหนีกันออกมาหมดเลยอะไรวะ
ครับลองมาหาปักมาใหม่ <laughs> ไปเลย
ปาหม้อ ป๊าเองนะเนี่ยจำไม่ได้เลยเหรอ มาดูเบคอนดีกว่าทุกคนว่าจะจำสาวสวยกิกกี้ได้หรือเปล่า โอ้ย
เบคอนจำได้
เหมือนเบคอนจำได้เบคอนมาเร็ว มาเร็วเขาอะน่าจะไม่ได้จำเราจากรูปลักษณ์ลักษณะนะทุกคนน่าจะจำได้จากแบบเสียงปะ
จำได้ไหม
อุ้ย จำได้เบคอนจำได้เว้ย
แสดงว่าหมูฉลาดมาก
ใช่ จำได้ด้วยอ่ะ อุ้ย แอบแรงไปหน่อย
ขี้รำคาญที่หนึ่ง
อุ้ยรำคาญผมรำคาญผมอันนี้ไม่คุ้นเคย มาหาผักบุ้งอีกแล้วทุกคน
คนนั้นเขาเริ่มไม่มั่นใจ
ไม่ได้ไม่มั่นใจอ่ะด่าอย่างเดียวเลยคนนั้นอ่ะอันนี้ไม่ใช่แล้วนี่ไม่ใช่แล้ว ใครวะ เบคอนจำท็อปได้นะทุกคนส่วนปากหม้อกำลังลังเลอยู่นะใช่หรือเปล่านะ
ผักมา ผักมา
ปากหม้อ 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 ท็อปรู้อยู่แล้วนะทุกคนว่าสัตว์ชนิดต่อไปเนี่ยจะต้องจำเราได้แน่นอนนะทุกคนนั่นคือ
มาอยู่ตรงนี้แล้ว
นี่ แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะจำไม่ได้ก็ได้นะเห็นแบบ first impression ตกใจ <gasps> ใครยาปะ มาดูดีกว่า สวัสดีค่ะเด็กๆนี่ซาบิจำได้เห็นไหมมันเกาะบนหัวเลย
ไม่ตกใจวิกผมยาวเลยเหรอบิ
เนาะเสียงดังด้วยไหนดูดิฮานอยจะจำได้ป่ะฮานอย นี่ฮานอยก็จำได้
นั่นน่ะจำได้ไหม
เดี๋ยวเขาจะไปต้องไปเรียกจากไกลๆก่อนอันนี้มันทิ้งดิ่งกันไหมประมาณมา
เหมือนกัน
อ้าวปาวานไปแล้วหรือปาวานจะจำไม่ได้
จำได้แต่ว่าปลาวาฬเกาะกล้องอย่างนี้สั่นๆอย่างนี้เลย
ปาวานจำเขาได้หรือเปล่า จำได้อยู่แล้ว
จำได้สบายมาก
แค่แปลกหน้าแปลกตานิดนึงเองแต่จำได้สงสัยนิดเดียวแต่จำได้เยอะ
จำได้แล้วจำได้แล้วใช่ไหม
จำได้
โอเค ใช่
ใช่ผู้หญิงได้ยังไงใช่ปาวานชอบไหมป๊าป๊าร่างสวยๆแบบเนี้ยได้อยู่ไหม มันก็พอได้แหละวิแต่สวยมากเลยนะร่างเนี้ยคือแบบผมยาวแบบนี้เลยนะเนี่ยสลวยสวยเก๋อย่างนี้เลยนะ โอ้ดีไหมวะ <laughs> ประมาณ ดีไหมวะเป็นแบบเดิมเลยเนาะเนาะไปเนาะใช่ไหม ปาวานจำได้ดีนะทุกคนแต่ว่าโอ้โหซาบิเอ้ยวิกป้าเถิกหมดแล้ว
หน้าม้าสูงอ่ะ
ดึง โอ้โหหน้ามาเลิกเลย ปาวานจำได้นี่เห็นไหมปาวานจำได้ ดูดิฮาวายจำได้เปล่า ฮาวาย
เอ
เอ๊ะ
๋ มีความสงสัยนิดนึง
ทำไมสวยขึ้นนะใช่ไหมเอ๊ะเอ๊ะใช่เปล่านะเอ๊ะ
มีความงงๆนิดๆ
เอ๊ะ ทุกคนงงไหมเอ๊ะ วิกหลุดยิ่งคุ้นเคยนะทุกคนดูดิซาบินอนตายแล้วซาบิมีกระดูกปะเนี่ย ซาบิ โยกยีกโยกยีกโยกยีก
ไม่มีกระดูกแล้ว
โยกยีก ไม่มีกระดูกเลยอะไรเนี่ย ฮาวายบอกว่าถอดวิกออกมาแล้วโอ้โหโอเคขึ้นเยอะเลยนะป๊าป๊า
ไม่ต้องลังเลแล้ว
ไม่ต้องลังเลแล้วเมื่อกี้แบบมองมองแล้วมองอีกเลยใครเนี่ยอันนี้ใช่แล้วใช่ไหม ฮานอยล่ะฮานอยจ๋า
ฮานอยไม่งงอยู่แล้ว
ใช่ฮานอยไม่งงอยู่แล้ว
ฮานอยจำได้ตลอด
นี่ไอ้อ้วนฮานอยนี่กับฮาวายพอออกมาข้างนอกก็จะตีกันนิดหน่อย
มีคนเรียกอีกแล้วอ่ะ
ใช่ปริศนาคำทายใครเรียกเขา
ได้ยินไหม
ลาเมงเอง
เนี่ยเรียกดังขึ้นเรียกขึ้น
ใช่เรียกดังจังเลย สรุปแล้วนกก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ยฉลาดเหมือนหมูเลยประวันเหมือนหมูหรือเปล่า
เพราะว่าจำได้ใช่ไหม
ใช่จำได้ด้วย
นี่ยังไงเมงมาแล้ว เมงครับ ไปไหม ไปกันดีกว่าเนาะ
ส่วนราเมงนี่ท็อปไม่เอาดีกว่านะทุกคนขนาดยังไม่สวยราเมงยังไม่เอาเลยสวยขนาดนี้ราเมงก็ไม่เอาอยู่ดีเลย
กลัวโดนกัดใช่ไหม
จริงๆ ใช่กลัวโดนกัดเดี๋ยวเป็นแผล
เม งเมงไม่กัดหรอกเนาะใช่ไหม
เมงไม่กัดกับปลามาดิแต่กัดกับเขาสิเขาที่จะเลือดออก น่ากลัวดูตาดิ
ไหนตาออกจะสวยนะ
ลองนิดหนึ่งไหมล่ะทุกคนวันนี้เขาเป็นกีกี้นะเขาไม่ใช่ท็อปนะกีกี้
จะดูกับท็อปใช่ไหมเอ้ยจะดูกับกิกกี้ใช่ไหม
อย่าดูกับกิกกี้นะเมงค่ะ เมง วันนี้เขาเป็นกีกี้นะเขาไม่ใช่ท็อปนะ เกือบไปแล้วไหมล่ะครับท่านผู้ชม สรุปนะทุกคนวันนี้สัตว์เลี้ยงที่จำเราได้ก็จะมีนกแก้วอุ้ยเพื่อนอึนกโอ้โหไปโดนตอนไหนเนี่ยมีนกแก้วนะทุกคนน้องหมูแล้วก็น้องหมาน้องหมาเนี่ยท็อปไม่ได้ถ่ายนะทุกคนเพราะว่าเขาเห็นเราตอนแต่งตัวแล้วเขาจำท็อปได้แน่นอนส่วนที่จำไม่ได้ก็จะมีเป็ดไก่ห่านอันนี้คือแบบเขาแต่งตัวเหมือนสุ่มครอบเหรอปั๊มวิ่งหนีกันหมดเลยอะทุกคน
เหมือนจะไปครอบจับใช่ไหม
โอ้หนีกันหมดเลยอะปกติไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยนะทุกคนไปแล้วทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า จำได้3จำไม่ได้ก็ 3
อ่ะ ใครขันเนี่ย
ตอนนี้ 5-6 โมงเย็นแล้วอ่ะไม่ได้เช้าเลยดิมิงจำเขาได้ไหมเขาสวยดิ มิงจำเขาได้ไหม